เอาละครับ เราก็อยู่กับเอาใจสาย Seed งบน้อย part 2นะครับ กับเจ้า Freedom งานจีนตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นค่ายเดียวกับเจ้า Infinite Justice ซึ่งผมได้มาในราคา 2 แบงค์แดงมีทอนนะฮะ เราไปดูดีกว่าข้างในเป็นยังไงกัน แต่เจ้าตัวนี้แผงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ตัว Infinite Justice ก่อนหน้านี้คือแผงเยอะมาก เพราะนั้นมีอาจจะมี backpack ด้วย แต่ Infinite ตัวนั้นแยกสีมาดี เรามาดูดีกว่าว่าเดี๋ยวแกะให้ดูเลย เพราะว่าคลิปอื่นไม่ค่อยแกะ คลิปนี้แกะให้ดูเลย ว่า อะไรเป็นยังไง แกะให้ตัวเองดูนี่แหละครับ อะไรอ่ะ มี part ตาแยกมาด้วย และอย่างที่ผมเคยลง story ไป เดี๋ยวก็มีงานจีนมาให้รีวิวหลายตัวเลย ที่สั่งมา เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน สีขาวสวยนะผมว่า detail ก็ลึกดีไม่ได้ตื้นจนเกินไปจนตัดเส้นไม่ได้เหมือนบางตัวอะไรเงี้ย ส่วนสีดำก็ไม่ได้เชิงดำสนิทนะครับ ออกเป็นสีดำอ่อนๆโอเค เปิดมาเจอปัญหาเลยหล่อมาไม่เต็ม แต่ดูซิว่าแต่น่าจะประกอบได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะเป็นส่วนของตัวปืนตรงปีก แต่หล่อมาไม่เต็มซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร ขอแค่ประกอบได้ก็พอ เดี๋ยวค่อยเราไปรีวิวอีกทีหนึ่ง ส่วนผ้าสีน้ำเงินก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะฮะ สีก็สวยดี fail เลย แต่ว่าไม่ fail เท่าไหร่ทำใจไปแล้ว อุ้ยตัวนี้ยังมี PC อยู่เลยอะแตกต่างจาก Justice Justice ไม่มี PC เลย ให้ PC มาทำไม <laughs> สีเทาก็โอเคอยู่ใช้ได้ไหนสีขาว สีแดงก็สดดีนะ แต่ผมว่ามันแยกสีมาให้น้อยไปหน่อย โอ้แล้วก็มีสีเทาอ่อน แล้วก็ beam saber มีขาวสีเหลืองแยกมาให้ด้วย เอาล่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เรามาเจอกันใหม่คลิปที่ประกอบเสร็จแล้วคลิปหน้านะฮะ ส่วนไอชิ้นส่วนที่มันหล่อมาไม่เต็มชิ้นนั้นน่ะ มันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนเนี่ย เราค่อยมาดูว่าเราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะใส่ไปทั้งอย่างนั้นเลย หรือว่ามันจะมีผลกระทบอะไรแค่ไหนไหมเราค่อยมาดูอีกทีคลิปหน้านะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ